ตัดผมทีละ 200 ซื้อปัตเตเลียน enchen จาก Xiaomi มาใช้เองดีกว่านะครับ วันนี้จะมาพี่หมีจะมารีวิวปัตเตเลียนนะครับ ยุคนี้นะครับ เป็นรุ่นที่แบบโอ้โห 3.0 เลยนะ เพราะว่ามีการชาร์จแบบ Type C ที่แบบเร็วมากนะทุกคนดูสิแบบเข้าไวแล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยได้ 9 ชั่วโมงเลยนะโหเหมาะสำหรับแบบนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือว่าที่แบบชอบตัดผมบ่อยๆหรือว่าให้เพื่อนตัดให้หรือว่าให้พ่อตัดแม่ให้ตัดให้นะหรือว่าพี่น้องตัดให้นะตัดกันเองก็ได้นะโอ้โหดูสิมีที่ชาร์จมีที่ปัดนะโหราคาแบบ200กว่าบาทนะทุกคน ยังไงก็สั่งซื้อทาง
Wow.
Lazada ได้พี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับตรงนี้มีโปรอะไรโค้ดส่งปี 12 12 อยู่ด้วยนะ อย่าพลาดกันนะครับ รับรองเลยว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยดีมากเลยพี่หมีใช้อยู่ครับ นี่ดูมีแผงที่ถ่ายชาร์จ แล้วก็มีปรับระดับความแบบลึกความสูงของผมได้ด้วยนะ คือแบบเอาแบบเนียบเนี่ยถ้าถอดก็ถอดได้นะแล้วก็ตัดแบบทรงลองทรงลองหวีได้เลยนะครับ ไม่ต้องจะเปลี่ยนอยู่นะครับถือว่าดีมากๆครับตอบโจทย์ยุคนี้มากๆนะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตได้ด้วยนะครับ ว่าหมดหรือไม่หมดทีนะก็เราเปิดปิดง่ายมากๆเลยครับใช้ง่ายมากๆนะครับ นี่คือรูปที่ตัดแล้วนะครับ คือผมแบบไม่เจ็บหัวแล้วตัดดีมากแล้วครับปัตตาเลี่ยนคมที่สุดๆเลยครับโอ้โหลูกนี้ซื้อตั้งนานแล้วนะครับ นี่โหดูเป็นไง แต่ว่าตัดได้ถูกใจเลยครับนี่ครับขอบคุณคนตัดด้วยนะครับ ที่ว่าตัดได้ดีขนาดนี้นะครับ ดู คมมากทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันจาก Lazada